ตาย คือแบบถ้าพวกเองดูคนที่มัน พี พี ไม่เป็นตีกันมันก็จะประมาณนี้นะครับ
Umarubuxshop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สี่จุดห้า ถึง rate เจ็ดจุดห้า และระบบ วี ไอ พี Server มีถึง rate หก และยังมีรับกดผลปีศาจแบบ auto ที่จะเข้ารหัสคุณผู้ชมเนี่ยอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มีระบบรับกด game pass ด้วยนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ game pass ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ และมีบริการมากมายนะครับอีกในเว็บนะ คุณผู้ชมก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมร้าน Umarubuxshop ครับผม
สำหรับไก่นะครับผมที่กำลังหาโค้ด Roblox นะครับผมสวยๆราคาถูกต้องร้านนี้เลย Roblox Toy Code ที เอช มีโค้ดมากมายราคาถูกแถมมีโค้ดฟรีที่แจกกันด้วยนะครับใครที่อยากได้เนี่ยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมร้าน Roblox Toy Code ที เอช ครับผม
คือเมื่อก่อนเนี่ยน้องๆก็อาจจะเคยเห็นนะครับว่าช่องพี่เนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับทดสอบสังคมแจกผลบ้างหรือว่าเกรียนคนบ้าง ซึ่งมีอย่างหนึ่งเลยที่ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับ นั่นก็คือการไปเกรียนคนนั่นเอง แต่คือถ้าจะให้ผมเนี่ยไปเกรียนคนแบบปกติอย่างเงี้ยผมว่ามันก็คงจะธรรมดาไปนะครับทุกคน งั้นในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเกรียนคนในโทรศัพท์นั่นเองนะครับ พี่จะมาเล่นในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไปเกรียนคนนั่นเองนะครับ ใครอยากเห็นเนี่ยพี่ฝากกดไลค์ก่อนเลยนะครับ ใครไม่กดเนี่ยพี่จะโกรธมากๆเลยนะทุกคน โอเคนะครับ ถ้าใครกดไลค์แล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยขอสิบไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับ ว่าพี่จะเกรียนคนยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในมือถือแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าเล่นยากแบบมากๆเลยนะครับ นี่ผมเพิ่งได้ World Query มาวันนี้เลยนะ คือจริงๆมันเข้ามานานมากแล้วเว้ย แต่คือเพิ่งได้อะมิงจะมาเกรียนคนยังไงแน่นอนนะครับ พี่ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์ก่อนเลยนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นั่นเองนะครับน้องๆ ในเซิร์ฟนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาดูแล้วกันว่ามันมีกี่คนนะครับ มีคนค่าหัวสี่ล้านอยู่ด้วยเว้ยทุกคน มีสี่ล้านกับสามล้านเจ็ดเย็ดเคเวอร์ดูดิคือโทรศัพท์ตอนนี้คือกระปกมากเลยนะครับ คือถ้าเดินยังไม่โหลดอ่ะทุกคนดูดิ คือเมื่อกี้เนี่ยเราแบบว่าอยู่ดีๆก็โดนแบบคน ไม่ <laughs> ประสงค์ดีฟันตายเลยนะครับ ทุกคนเราแทบไม่ได้สวนเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาลองอันนี้เว้ยมันคือนี่นะครับ เป็นเอ่อ electric core นะครับผมคือตอนนี้ mastery ก็หกร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันแบบว่าโกงหรือเปล่า แต่ว่าขอหันแบบว่าจอนี้ก่อนเลยนะครับ คือเมื่อกี้ไอตัวที่มันแกล้งพี่อยู่ไหน เดี๋ยวพี่จะไปแก้แค้นมันเลยนะนี่เองนะครับ เราจะไม่ยอมโดนแกล้งฝ่ายเดียวเด็ดขาดนะครับ น้องๆ ถ้าคนไหนโดนแกล้งอย่ายอม แต่ถ้ายอมได้ก็ยอมนะป้าก็แตก นู่นนะครับ ผมจะไปที่เกาะเต่า เอ้ย จริงๆเราสามารถวาร์ปไปได้ ลืมฆ่าตัวตายแป๊บ คือเราเนี่ยก็ลืมนึกเลยนะครับ ว่าเราสามารถวาร์ปได้เว้ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะนั่งเรือให้มันแบบนานเพื่ออะไรนะครับ คือภาพมันยังไม่โหลดเลยนะครับ คือแบบโทรศัพท์แบบไม่ไหวอะนะครับ ตอนนี้คือผมใช้มาห้าปีละนะเครื่องนี้ ไม่อยากจะโม้เลย คือแบบทั้งภาพทั้งอะไรก็แบบไม่โหลดนะครับ คือถ้าผมเจอคนอะผมจะแบบว่าใช้ skill แบบที่พี่เปอร์สั่งสอนผมมานะครับจัดการแม่งให้หมด ผมเจอคนละ ผมจะพิมพ์ท้าเลยว่า พี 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 นี่นะครับ ผมส่งไปแล้วว่า พี วี พี นะครับ แต่คือไม่รู้ว่าเขาอ่านเราหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้คือกูเดินชนอ่ะมันคืออะไรวะเนี่ย นี่นะครับ ผมจะบอกเขาเลยนะครับว่า พี วี พี นะครับ คือถ้าเขาเห็นเพชรในตัวเราเขาก็จะมาสู้กับเราเว้ยเชื่อผม คือคลิปนี้พี่ไม่ได้เอาไปพากย์ทีหลังแต่อย่างใดนะครับ แต่คือเสียงเกมมันไม่มีอันนี้ก็ต้องขออภัยน้องๆทุกคนด้วยนะครับ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะออกมาข้างนอกเลยแล้วกันนะครับเผื่อเขาจะตามนี่เขาตามพี่มาแล้วเขาตามพี่มาแล้วอ่ะ มันไม่ตามกู ไม่มีใครมาหากูเลยไอ้สัสเฮ้ยผมโดนเมินหน้าไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวเลย นี่คือพี่โดนแบบคนเมินอ่ะทางเซิร์ฟอะไม่มีแบบ ไม่มีใครคิดจะตอบกูเลยสักคนจริงๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเปิดเสียงเกมเบาๆให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นเสียงรบกวนแทนนะครับ ถ้าผมเปิดดังนะ คือกูชวนพวกมึงก็ไม่มีใครมา ในผมเดี๋ยวผมจะดู leaderboard ใหม่นะครับ ว่าคนหายไปไหนหมด คือตอนนี้ค่าหัวสี่ล้านกับสามล้านอ่ะคือหายไปแล้วนะครับ เหลือแต่แบบอะไรอปริโทโทถังก็ไม่รู้เด้อทุกคนเด้อคือแบบแต่มันไม่มีคนแบบโหดๆที่จะมาสู้กับเราเลยนะผมขอลองว่าอีกที่หนึ่งดูก่อนนะครับเผื่อมันจะมีแบบว่าคนเก่งๆที่จะมาฆ่าเราได้ <coughs> จริงๆคนค่าหัวสักสองแสนห้าก็น่าจะฆ่าผมได้นะครับ กูว้ามาอีกที่หนึ่งแล้วจะมีใครอยู่ไหมแบบมา มาใส่กับกูหน่อยคือ ไม่ใช่ผมไม่ได้บวกกับใครนะครับคลิปนี้คือแบบกูยังแทบไม่ได้คุยกับใครเลยด้วยซ้ำอ่ะนะครับเออแต่คือมันก็อาจจะแหลกๆนิดหน่อยผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับคือคลิปนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเสียงมันอาจจะแบบว่า delay นะครับไม่ได้สี่คลิปคือคลิปไม่ได้ delay กว่าเสียงนิดนึงนะแต่คือตอนนี้ผมหิวเลือดมากกูต้องการใครสักคนนึงไม่งั้นคลิปนี้คือกูจะไม่มีอะไรเลยนอกจากการที่กูวิ่งหาคนไปทั้งคลิปแล้วก็ไม่มีใครคุยกับกูเลยรักคนโอ้ คือพี่เนี่ยแบบว่าท้อมากๆเลยนะครับที่แบบว่าไปตรงไหนก็ไม่มีคนคุยกับพี่เลยนะน้องๆพี่เสียใจมากเลยอะเอาแล้วมัน warp กลับตรงไหนวะเนี่ย สวยละอุ้ยตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยตรงนี้แน่ๆเลยนะครับโอเคนะครับงั้นไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้พี่ก็จะลองแบบว่า combo โหดๆนะครับก็คือพี่จะใช้ electro อืม electric สิ electric คอนะครับ ไปแบบว่าตีมอนแบบว่าทีเดียวแตกอะไรเงี้ยแบบ combo เดียวแตกอะ combo ตีมอนใครที่ไหนเขาทำกันไม่มีทำไม่ใช่ผมเออ อันอันนี้ไม่งงละอันอันนี้คือกูงึดละเอ้ย เกือบตาย เฮ้ยมันมันล้มละเอ้ยมันมันลุก เมื่อผมล้มผมจึงลุกขึ้นมา กูแตกอีกแล้ว งั้นพี่คิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันคงไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกจากการที่มาแบบโชว์ภาพแหลกๆแล้วก็ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยในคลิปให้กับเด็กๆดูนะครับก็ถ้าใครเนี่ยชอบนะครับนะจริงๆก็ไม่น่ามีใครชอบงั้นฝากกดไลค์นะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่พูดอย่างนี้คลิปยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนเดี๋ยวพี่มีแถมให้อีกท้ายคลิปนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยพี่ไหนคิดว่าถ้าคลิปมันจบแบบนั้นก็คงจะน่าเบื่อและในคลิปก็คงจะไม่มีอะไรเลยนะครับยกเว้นการวิ่งหาคนในคลิปนะครับงั้นพี่จะมาแถมให้ละกันนะครับโดยที่พี่เนี่ยจะใช้วิชา พี วี พี นะครับที่พี่ไม่ได้ฝึกไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ครับพี่ไม่ได้ฝึกเลยพี่แค่จะมาเขาเรียกว่า test เฉยๆนะครับให้กับน้องๆดูว่าแบบว่าพี่พอได้ไหมนะครับแบบฝีมืออย่างนี้พอจะแบบว่าเข้าวัดเข้าวาได้หรือเปล่านะครับให้น้องๆแบบว่าร่วมตัดสินใจกันนะครับว่าพี่แบบพอได้สักแบบนิดนึงก็บอกแบบนิดนึงนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวพี่จะ พี วี พี กับเพื่อนพี่นะครับโดยพี่จะใช้เป็นนี่เลยนะครับเป็น Electric Core นะครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับพี่ก็ไม่รู้เซตคอมโบมาเหมือนกันนะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการหาเพื่อนพี่ก่อนแล้วกันว่ามันอยู่ไหนนะครับโอเคตอนนี้เพื่อนพี่กลับมาแล้วเพื่อนพี่อยู่นู่นพี่อยู่นี่เดี๋ยวพี่เนี่ยจะ พี วี พี ทั้งหมดสามรอบแล้วกันแต่ถ้ามันนานเกินกูก็เอาสองรอบเพราะว่าเพราะว่ามันจะนานเกินไงโอเคหรือเปล่าโอเคนะโอเคนะครับก็ <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับใครไม่กดกดด้วยนะครับคลิปนี้ขอห้าสิบไลค์หรือหนึ่งร้อยไลค์ก็ดีโอเคไปโอเคโอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าไปเพื่อนเริ่มเลยเฮ้ยภาษาไทยขึ้นทำเหี้ยอะไรเนี่ยอึ๊บอึ๊บไม่โดนอึ๊บว่าวนิดหน่อยโดนอึ๊บไม่ตายคือแบบถ้าพวกเองดูคนที่มัน พี พี ไม่เป็นตีกันมันก็จะประมาณนี้นะครับคือพี่กับเพื่อนพี่คือไม่มีใคร พี พี เป็นเลยนะครับสองคนดีเด้อพวกเองก็ต้องก็แบบว่าต้องเข้าใจพี่ด้วยตายอืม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 ก็จะบอกว่าแบบชิวๆก็ไม่น่าไหวนะครับกูดูคลิปก่อนกี่นาทีเออสู้นิดเดียวแดกไปห้านาทีเวอร์เกินโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะแบบว่าเอาอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับคิมมาเลยเพื่อนกลัวอีกสักรอบนึงเพื่อนแบบว่าเด็กมันติดใจกูหยอกนะครับพี่ก็ยังไม่ได้ฝึกเลยนะครับอนาคตพี่ก็จะฝึกให้มากกว่านี้นะครับเพื่อน้องๆนะครับพี่ก็จะเป็นคนโหดเพื่อน้องๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ยกดผิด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 เฮ้ยกูจะตาย โอ้โอ้ กูตก โอเคนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ใครชอบอ่ะพี่ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับส่วนใครไม่ชอบเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ <laughs> กดไลค์เหมือนกันกดทุกคนเลยนะครับเข้าใจไหมก็สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย